ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Black Clover M กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำสูตรการสร้างอุปกรณ์ระดับ LR เราจะมีอุปกรณ์ระดับ LR ได้ไม่ยาก ถ้าเพื่อนๆเป็นสายฟาร์มก็จะรู้ได้เลยนะครับว่าอุปกรณ์ระดับ LR เนี่ย drop ค่อนข้างยากมากๆ เราอาจจะลง ยี่สิบ รอบคูณ สาม นะ อาจจะได้ LR มาสัก สอง ชิ้น สาม ชิ้น หรือบางทีอาจจะไม่ได้เลย หรือถ้าดวงดีหน่อยนะครับอาจจะได้ หกถึงเจ็ด ชิ้น แต่แน่นอนนะครับก็จะมีวัตถุดิบอื่นๆที่เรา drop มาด้วย ก็หลังจากที่เราฟาร์มมานะครับอุปกรณ์ก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ระดับ UR แล้วก็ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ เอส เอส อาร์ นี่ก็พรึบ <laughs> การที่เยอะแบบนี้ไม่ใช่ว่าดีนะครับ ไอ้ว่าดีมันก็ดี แต่มันควรที่ได้ระดับ LR ไง ฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องไปสร้างอุปกรณ์ใหม่ โดยใช้อุปกรณ์เก่าที่เรามีก็ให้มาที่วาเนซ่าเนี่ยแหละนะครับ จากคลิปก่อนหน้าแนะนำระบบการ craft ประดิษฐ์อุปกรณ์ ประดิษฐ์เครื่องประดับ แล้วก็การสร้างอุปกรณ์ไปใช่ไหมครับ part นี้ก็จะมาเป็น part ต่อยอด ซึ่งในการสร้างอุปกรณ์เราสามารถเลือกแบบบล็อกได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเอฟเฟกต์หลักก็ได้ เอฟเฟกต์หลักที่เขามีให้เลือกนะครับก็จะเป็นพวกโจมตีเนาะป้องกัน อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์อุปกรณ์นะครับ แต่ถ้าช่วงแรกเราอยากจะได้พวกโจมตีหลักๆ หรือป้องกันหลักๆนะครับ แนะนำให้สร้างแบบ หก บล็อกแนวตั้งก่อนดีกว่านะครับ โดยพื้นฐานการที่เราจะเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ให้มีระดับที่สูงมากขึ้น หรือเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ใหม่ ถ้าเราจะใช้อุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ต้องใช้อุปกรณ์ สาม ชิ้น แต่เนี้ก็จะมีโอกาสออก UR นะ แต่โอกาสจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เราใส่เพิ่มเติมไปนะครับ อีก สาม ชิ้นเป็น หก ชิ้น โอกาสออก UR ก็จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย แต่อย่างนี้นะครับ โอกาสออกระดับ เอส เอส อาร์ ก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่ดี ซึ่งถ้าเราใส่ไปให้ครบ สิบ ชิ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์มันก็จะไม่ได้เพิ่ม แต่การใส่ สิบ ชิ้น หรือว่าการที่เราใส่ หก ชิ้นน่ะ ยังไงมันก็ออกแนวไม่ค่อยคุ้มค่าอยู่ดีนะครับ ถ้าเราจะ craft ทั้งทีเราควรที่ต้องหาให้มีเปอร์เซ็นต์ระดับ LR ด้วย ฉะนั้นนะครับสูตรการใส่อุปกรณ์ เราก็ต้องใส่อุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ย แปด ชิ้นด้วยกัน แล้วก็ไปทำการใส่อุปกรณ์ระดับ UR อีก สอง ชิ้นนะครับ จะเป็นเซตไหน ออฟไหนก็ได้ใส่ไปอีก สอง ชิ้น เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การออก LR เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ส่วนโอกาสการออกระดับ เอส เอส อาร์ นะครับก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ UR จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยนะครับการใส่แบบนี้มีโอกาสที่เราจะได้ LR ค่อนข้างมาก ส่วนในกรณีที่เราจะใส่แต่ UR เพื่อไปสุ่มหาระดับ LR ถามว่าคุ้มไหม R มันไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับ แบบนี้เราก็ต้องใช้ หก ชิ้น และเขาจะจำกัดสูงสุดอยู่ที่ หก ชิ้นด้วย ถ้าใส่แค่ UR คือเปอร์เซ็นต์การสร้างระดับ LR เนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ส่วนถ้าเราไปใส่อุปกรณ์ระดับ LR นะครับก็จะใช้อยู่ที่ สาม ชิ้นด้วยกัน จะไม่สามารถใส่ชิ้นที่ สี่ ได้ ดังนั้นสูตรการผลิตอุปกรณ์ระดับ LR ที่ดีที่สุดเนี่ยใส่เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ แปด ชิ้น แล้วก็ระดับ UR สอง ชิ้นจะดีมากที่สุดนะครับ เพราะไหนๆ UR เราก็ drop มาค่อนข้างเยอะ แต่อาจจะเลือกออฟหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเราใช้ UR ที่มันบวกเปอร์เซ็นต์ไปก่อนก็ได้ บางบล็อกมันอาจจะต้องการแค่ สี่ ช่อง อย่างบล็อกที่บวกพลังโจมตีเนี่ยครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเรา แล้วก็อุปกรณ์ของเรามีมากน้อยขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูดีกว่า ว่าการที่เราใส่สูตรแบบนี้แล้วจะได้ LR กับเขาหรือเปล่า ผมก็ต้องการ หก ช่องนะ ถ้าเป็นโจมตีเวทมนต์ด้วยก็จะดีมาก เพราะตอนนี้นะครับก็จะ drop ได้แต่โจมตีกายภาพ โจมตีเวทมนต์เนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยมากเห็นไหมโอ้โหเรียกได้ว่าแทบไม่มี จะไปหาใส่ให้ตัวละคร healer นี่ก็ยังยากเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้องมานั่ง craft เพื่อหาออฟที่เราต้องการการจากตรงนี้เนี่ยแหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอออันนี้เกลือนะครับแต่ได้ออฟที่เรายังไม่มีเซตอื่นที่ drop ไม่ได้ถ้าอยากไวหน่อยนะครับเราก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เลือกอุปกรณ์ทั้งหมดเดี๋ยวเขาก็จะใส่มาให้เลยเราก็แค่เอาออกสองอันนะครับแล้วก็ไปใส่อุปกรณ์ระดับ ยู อาร์ แบบนี้นะครับอีกสองอันก็จะไวมากขึ้นแล้วก็สุ่มไปนะครับมาอันนี้ก็เป็นโจมตีเวทแต่เป็นเซต เอส พี นะก็ดียังได้ใช้อยู่นะครับกดเลือกทั้งหมดแต่การทำอย่างนี้แนะนำนะครับว่าควรที่ต้องมีของเหลือในระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยมานั่ง craft เผื่อบางคน craft ไปเยอะๆไงแล้วต้องการของระดับ แอล อาร์ อันนี้ได้เป็น น่าจะเซตแม่นยำนะครับแต่เป็นป้องกันไงผมต้องการพลังเวทโอ้โห แอล อาร์ มาเลยเห็นไหมแต่เป็น แอล อาร์ ที่รันไม่ได้ใช้นะครับ <laughs> อาจจะได้ใช้ก็ได้ ออกอื่น โจมตีนะครับเลือกมาก่อนเอาออกสองชิ้นแล้วก็ใส่ป้องกันไปนะครับสองชิ้น ซูมไปรอบนี้ล่ะ รอบนี้ก็ไม่ออกนะครับ ยู อาร์ มาอยู่ เอาเคลียร์ไปก่อนผมว่าป้องกันน่าจะได้ใช้นะครับอ่ะเลือกใหม่ป้องกัน เอส พี อะไรพวกนี้ผมยังขาดอยู่จริงๆไม่ได้ซีอะไรมากก็ทำทำไปเถอะ เพราะของทำมาก็ หยาบอยู่ดีนะครับไปต่อนะครับรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ สร้างมา อือหือไม่ออกนะครับ แต่ออกเป็นเซตคีบางทีเขาก็จะมีใจร้ายกับเราบ้างแบบนี้นั่นแหละ อ่าไปใส่กระเป๋าโจมตีเวท บึ้ม เฮ้ยโอ้โหอันนี้ออกเกลือสุดเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ <laughs> เซตอย่างเกลืออย่างหยาบ เอาออกไปสอง เหลือกระเป๋าใส่เข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะ ออกยากออกเย็นจริงๆเลยล่ะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะป้องกันมาอีกแล้วเราต้องการโจมตีเวท นี่เรามาหาโจมตีเวทกันนะเนี่ยไปใส่อุปกรณ์ไปต่อนะครับ เพื่อลุ้นระดับ แอล อาร์ ออกมาสองชิ้นแล้วนะอ่ะอันนี้ชิ้นที่สามนะครับได้เป็นป้องกัน เซตป้องกันเราฟาร์มได้อยู่แล้วแต่จะช้าจะไว ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะครับลองอีกซี ขอโจมตีแล้วก็ แอล อาร์ แอล อาร์ นะครับ เป็นขวานด้วยแต่เสียดายเป็นกายภาพไงเราต้องการพลังเวท <laughs> บางทีพลังเวทเนี่ยก็ออกยากเกินไปนะครับอาจจะต้องลองตั้ง ยู อาร์ ไปก่อน แล้วเติมต่อด้วยอุปกรณ์พวกนี้แล้วก็กดไป มาไหม Defense นะครับตอนนี้เราเลือกด้านล่างก่อนแล้วกันนะครับแปดชิ้น เลือกเซตป้องกันอาจจะออกเป็นเซตโจมตีก็ได้ กดไป โจมตีเวท ป้องกันมาอีกแล้ว ใส่ไปก่อนอีกสองชิ้นแล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้ ชิบชิบ ชิบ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 โอเค ไปครับกดไปต่อ ปึ้มโจมตีเวทนะครับ แต่เป็นระดับ ยู อาร์ ถ้าเป็นพวกนาฬิกาอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่มาแบบนี้ของเริ่มล่อยหลอ หมดได้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย มาแล้วคาถาโจมตีเวท อย่างน้อยก็มีคาถาโจมตีเวท แต่เราต้องการเซตอื่นสิ อันนี้เป็นเซตโจมตีมีหรือยังเนี่ย อ๋อมีอยู่แล้วนะครับหนึ่งอัน แต่ก็ถือว่ายังได้อยู่เนี่ยเอาไปใส่ให้ตัวละคร healer และเราก็ต้องการเซตอื่นเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ ใส่อุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้พวกนี้ ใส่ไป กดไป ขออีกสักอัน แอล อาร์ จงมา เฮ้ย โอ้โห เซตนี้นะครับ โอเคอยู่โจมตีเวท เซตนี้หาเซตยาก <laughs> เราต้องไปหาสี่บล็อกใช่ไหม ซึ่งสี่บล็อกกับหกบล็อกไม่ได้ต่างกันนะครับ ใช้ของเท่ากัน ก็จะขึ้นอยู่กับที่เราสุ่มได้นะครับ เนี่ยใช้ของเท่ากันเลย สี่บล็อกหกบล็อก โอ้โห แต่นี่เกลือจัดเลยนะฮะ ไปตก เอส เอส อาร์ ที่เปอร์เซ็นต์สิบ มันมีโอกาสออกไง แต่ไม่ได้ร้อย ปกติของเขาล่ะ สุ่มอีกสักทีนึง มาไหม แอล อาร์ โอ้โห เอส เอส อาร์ สองที ถ้าบางที สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไปใช้ในด้านอื่น ผมว่าก็น่าจะดีนะครับ ดวงเราเอามาใช้แบบนี้ซะแล้ว <laughs> ทั้งๆที่ไม่ได้อยากใช้เลยนะ ไม่ได้อยากใช้แต่จำเป็นต้องใช้ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งนี้ล่ะ แอล อาร์ ได้โจมตีมาอยู่นะ แต่ออฟล่างไม่ค่อยดี อีกอย่างก็คือเซตนี้ผมได้ค่อนข้างเยอะอยู่ ถ้าพูดถึงในกรณีที่เอาไปย่อยใช่ไหมครับ ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้ม การแยกส่วนของระดับ เอส อาร์ ของจะไม่ได้ต่างกับระดับสีฟ้า มันพอๆกันหรือใกล้เคียงกันนะครับ ฉะนั้นก็เอามาลุ้นสร้างอุปกรณ์ที่มีระดับสูง หรือไปประดิษฐ์เครื่องประดับ อะไรพวกนี้จะเห็นผลได้ค่อนข้างเยอะมากกว่าเลยนะครับ อีกอย่างก็คือถ้าเราได้มาก่อน และเอามาใส่ก่อนอ่ะ เราจะได้ฮิวแรงๆ ตีแรงๆหน่อย ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราใช้งานเนี่ยแหละครับ เพราะบางทีกว่าที่เราจะไปหาได้นะครับ ก็ค่อนข้างนานและใช้เวลาสูง ฉะนั้นการคราฟถือว่าเป็นหนึ่งวิธีที่ช่วยหาอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ ได้นะครับ ถ้าเราใช้สูตรการผลิตแบบนี้ เผื่อใครอยากทำชามี่ M Attack สัก สองหมื่น อาจจะไม่ได้ทำยากอย่างที่คิด ใส่อุปกรณ์แค่บวกสี่นะตอนนี้นะครับ ก็บวกมาถึง หมื่นสองพัน โดยรวมก็ หมื่นหกพัน แล้วนะ ถ้าหาใส่ แอล อาร์ ได้ทุกชิ้น น่าจะเยอะมากขึ้นกว่านี้ ก็สำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มาแนะนำสูตรการสร้างอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้กันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปละครับ